สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบานซอนะคะ วันนี้นิพามาร่วมทำบุญที่วัดนะคะ <laughs> ใส่บาตรไม่ทันนะคะ วันนี้ตื่นสายนะคะ ค่ะ ค่ะ เริ่มปีใหม่นะคะ สิ่งดีๆนะคะ ร่วมมาทำบุญด้วยกันนะคะ FC
คุณ มาเอาผู้ละแสนมันก็สิไม่ได้
บ่ได้ว่าผู้ละแสนละเขาว่าจะเฮ้ออันนั้นหั่นล่ะ
เฮาเว้าเฮาเนี่ยก็เฮาก็ไม่ได้เว้าคนของผี เฮาคุยเดียวอันนี้นะ
เขาเว้าไม่ไหวเขาก็เว้า
ให้เฮาอ่านหนังสือเขา
แต่ได้จะหายเสือหายมันก็
ให้อะไรก็ไม่พอใจได้ลูก
ก็ไม่ได้พอใจคนหักนะ
เขาเหยียบเขายังเลย
สำหรับเบิ่งยูคลิปเถอะ เป็นอลวนหมด เห็นไหม ขี้ฝุ่นก็เริ่มโค้งหู
โอ้โห จานน้อยกว่า
ตีก็ตีอยู่นึกไปล่ามที่เต็มไปแน่ นี่มันคนละบ้าน
พ่อปะอันนอกว่าแต่ว่าจะนั่งอยู่ไปทางป่า มันจะกินอยู่แต่พี่ก็ได้ไปได้
อันผู้รถสมัยยิ่ง อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ
แม่ว่าอันที่มันให้นั่น
เออ ให้
ลาวให้ก็ไปอันนั้นลูกแต่เวลาก็ย่างลูกเรา
ว้าย
มีอยู่ในแก้ว มีอยู่กับกระตังเนาะ
มีอยู่แก้วมีขายอยู่
โอ้ย เลือดเทศชุบเลยเด้อ
ไม่ยังลูกนะ
ฮะ เทศ ได้ผลเลยเด้ ได้บุญแล้ว มีมาละเด็กตังค์สักคน ไม่มาโทษมาแต่งตังค์สักคน
จะได้
แกงป่าได้เลยนะ
แต่ว่าจะโทษเขาจะเอามาให้
ป้าจะบอกนี่นะ
เออ ป้า เขาไปป้าอันนี้ก็มีอันนั้นก็เขา
จะหามาให้ใหม่ หาที่คุณใต้ความ
คือขยะ
เพ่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 ทุกขยะนะ
เด็กอันนี้นะ
ผู้ตาย
แห่พ่อแบบนี้ เป็นดาวเนาะปากผ้าแบบแก่คดี
จัดงานศพเหรอ ป่าเขานะ
เอาไปถึงที่ตรงนั้นเป็นปีที่หลายคน
จ้างมาดอกมันบ่ได้นะทุกคนนะมันตั้งใจตีอยู่ได้เนี่ย หาเรื่องไป ก็เลยก็ต้องคนนั้นน่ะไม่ทอดในการ
มันจบแล้วมันทนละเลิกแล้ว
แต่ คนหาเรื่องมันไทยปกติเบิดนะเพราะว่าบ่ได้มันเมาบ่ได้มันบ่ได้เบิ่งไผนะตีเบิดไม่ยาไม่ยิ่งเขาโอ้เท่าไหร่ก็ตีเบิดแสดงว่า
หา
ตั้งใจตีนะเบิ่งเจตนาก็รู้แต่บ่ได้เว้าหลายว่าเบิ่งตัวเรียกว่าเออเห็นแต่เขาจะคือเห็นผู้แข้งหาขาก่อนต่างคนก็ต่างตีกันเห็นจังไดเห็นใจอยู่บ่ผู้แข้งหาขาก่อนเลยก็ แข้ง
ขาหักขาคอแล้วก็ย่านไม่ได้เลย
แม่นหั่นล่ะต้องขึ้นไปซั่นล่ะ
ใช้เอาเงินแข็งๆอยู่เลย
ถ้าป่ามันเว้านะมันทื่อแล้วมันก็คิดว่าเออมันเว้าแสนนึงมันในจักปีจักเดือนจักเสียแล้วนะ เขาก็ว่ามันหลายมันบ่ได้หลายแล้วมันหลายมันก็3-4 แสนพุ่นมันจังสิคุ้มแล้วเว้าซื่อๆล่ะ
ไอ้500,000ตรงนี้ก็คุ้มเลย
ก็ลองหักเบิ่งดูหั่นน่ะเว้าถึงความจริงว่าอันนี้ค่อยเว้าตาม เว้าเป็นกลางได้เด้บ่ได้เว้าได้อันนั้นได้เด้
ไม่ ถ้าไปอันอยู่โรงพยาบาลค่าโรงพยาบาลมันก็จักสิเท่าไหร่
เนี่ย มันบ่ได้เรื่องง่ายๆอันนี้ไปหายังไปถามไผตีไผไผเริ่มก่อนอันนั้นก็คือนักเลง นักเลงถามไปฮอดจะถามว่าไผตีไผก่อนไผนั่นมันตีนำกันนะเนี่ย มันปลูกนำกันหั่นล่ะ เออคำตรงไม่ตีเขากับมีตัวเนาะมีแบบคนนึงตีตีนำกันเบิด
เออ
อารมณ์
นั่ง
ใช่บ่มีไผห้ามมีพอผู้นี้คนเดียวใครแน่น่ะ ตีหน้าผู้นั้นผู้นี้ก็ซุกเพิกออกกันนั่นให้หัวจัดงานศพต่อไปวันนี้น่ะเขาก็มิด แล้วก็บอกอยู่ว่าจ้างตำรวจ
อันนั้นถ้วยมาดิ
บ่ได้จ้าง เพราะนั้นผู้ชายเขาเจ้าก็ว่าสิคุมได้คุมได้นะ
ก้อนสอง
ก็ก้อนจะเอ็ดสบาย
เขาบ่หลอกสำเร็จแต่ว่ามันบ่คือตำรวจอะบ่ได้คุมมากบ่ได้เรียนมากบ่ได้เสียเงินนะงานเขาเรียน การที่จะเข้าไปซอยคนน่ะบ้านเฮาบ่ได้เข้าไปซอยแล้วไปตีตื่มเนาะ
ที่จริง
ก็ย่าดอกมันเป็น
โป๊ะกับโป๊ะเนาะ
เพื่อเป็น เรียนเนาะ เป็นบทเรียนไป
กระตุกคันว่าได้พกเพแล้วก็หุ้มยุบชด
มาติดตาม
โอ
จักเพื่อโตเพื่อ
้
แต่มันแบบ ปาดเถื่อนให้ แล้วกูจะเอามึงตายนะกูว่ามึงมีผู้แย่ตาย
โอ้
ตายแย่นี่
ใช่
เพราะมันการโวยมึงแย่นะ เราหันกับตีนั่นกันเมื่อ ไปเบิ่งคลิปหรือปะ
โอ้
ดีไปหาตีกันบักเดียวนั้นบอก
เออ
เขาตีสองบักนะเขาบอก
มันเขาล้ม
มันล้มผู้ใดล้มกับผู้นั้นแล้วตี
มันแบบ
เคยตักหมดอยู่หรือเปล่า
มาคอยจะให้
ที่สองคือ เออมันไป ห้าวเขามันว่าพวกอีป่าก็ตีกันเลยย่างไป
เขาเมาเขาเมาก็ได้ทีแล้วเขาก็ตีเลยเจ้ามึงไผ่เขามึงจ้าเขาตีไปซะ
วันนี้เรา เออว่าเอาไป
เมื่อวานนี้เขาไปเยี่ยมเขายังว่าเขาไปตีหมอนี่เขาจังว่าอยู่
เอามันไปค่ะนะ
มันเพื่อได้ไปโรงพยาบาล
ไว้กับ พวกเขานั่นแหละ
มันเมามันนะแบบจักว่ามันตีไผ่
ผู้เขาก็เฮ็ดนั่นติ
เออก็บ่เชื่อก็ไปเบิ้งอยู่โรงพยาบาลค่ะก็สิว่า
ไปอยู่ว่าไปเบิ่งอยู่ว่าบัดนี้
ก็ไปแหละ
จูรถไปอะ
กูเลยจะทำทำไมจะไปพูดเขานี่จังหวะ
บ่เขาก็อันนั้นมันละว่าไป
ไปอยู่เนาะ
ไปตัวเขาไป
แต่ว่าบ้านนี้เรื่องเดียวกันมันบอกกัน
ห้อง
ที่จะ
จุ่ม
หมอลำมาหลับ
อืม
โอ้โหเขาบอก อยู่โหนเลยเนาะ
บ่ได้ที่นานเขาแบบ จ้าง จ้างจ้างกับรถตู้พร้อม เอารถตู้มานำ ก็ตีกันจ้าง
ต้มเลยกินย่างแซ่บๆกินข้าว
เพื่อนมาล่ำแล้วจะให้เขาปล่อยนะเขาไม่รู้จัก
กินแล้วมันจะไปแห้งไปซ้อนมาให้
จ้างให้มาให้เขาปล่อยแบบมันดีกว่า
ก็ยังไม่ยังแล้วเอาไปเอามาไปให้ทั้งที่รถทุกที่รถผู้หาไปกินก็เขาพูดเออก็ยาเขาก็ยาก็ยา กินว่ะ นี่จะพวกเขาเต้นเขาล่ำมาแล้วเขาม่วนกินใช่
ไม่ได้หรอก เขาจะปวดนะ
เออแต่ว่าเออใช่ที่เขาไม่ตีกันแบบที่แล้วงานเขาไม่จะม่วนแล้วก็ได้
มันพูดอะไรแล้ว
จ้องท่ายแบบโอ้ย ยายนั่นรับประทานจน
สลา
เห็นว่าเจ้าของนั่นมาถึง
สลาเร็วเห็นนะ
สักโศก
เห็ดตะบักเป๊ะแล้วขนาดบักเป๊ะไม่ยันเขา ตายมาไม่ยันว่าเฮ้ยบักเป๊ะมาแล้วคุณละว่า นี่ให้พ่อหึง เอาฝรั่งเมื่อส่งแล้วโลกลับมาอีก
แม่แล้วมัน ก่อนแล้วอันนั้นแล้วปาก
มันก็หลายคนหุ้มยุบละบาดนี้ถ้าบักพี่เหลือเด้ ลูกอีหนูน่ะ เขาจับออกมา เออโลเอาหนังดู บักนำแล้วก็บักซึกบัก
บังคับแล้วดีไว้เลย มัน แล้ว
นี่นะ ไปไม่ได้เลย
ได้ยินข่าว